หัวแตก ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับช่องฟิวเตอร์เฮลวิ่งน้องมันเกมฟรีไฟ
1-1กับ Painting Gaming นะครับ
เอ้ยเมื่อวานเขายังใส่ชุดนั้นอยู่เลยคราวนี้เขาใส่กอทอง
มาแล้ว นี่
แล็บเขาตึง
Painting Gaming มาแล้ว
เราจะมาหนึ่งฟิลเตอร์
ชื่อ Alex โอเคครับเขาเล่น Desert เตอร์เขาเล่น Desert
อย่างเดียวใช่ไหม
เล่นปืนอะไร
เพนตี้เกมมิ่งเจอกับ Filter Gaming โอ้โห
แม้ในใจอยากจะกรี๊ดเต็มทีแต่ฉันต้องทำให้เพียงในใจ ว้าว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 ก็เธอน่ารักจังว้าวว้าวว้าวชอบเธอเธอรู้ไหมแต่ฉันต้องเก็บไว้เพราะเป็นผู้หญิงเดียวเธอดูไม่ดี ขอบคุณนะคะพี่ต้า200 ดาว
ขอบคุณพี่ต้า200ดาวขอบคุณครับไป
นี่ไงมาแล้ว อุ้ยเมื่อวานที่มาเล่นปะชื่อใหม่
ใช่ใช่ใช่
ไปเลยนะกัน แฮม
แล้วผมไม่เคยเขายิงหัวนะ
โอเค ไปแล้วครับ Painting Gaming
มาดูกันตั้งหัวขนาดที่ไหน เอาอย่าแอบดิเอามา นอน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 
นู่นเขาลอยตรงนู้น
มันคือไปแล้วเขาตั้งไอ้โวยช้านะ
พี่เอกนะครับพี่เอกเกม6แล้วแจ้งในห้องเลยนะครับพี่เอกเกม6แจ้งในห้องนะครับพี่เอกต่อห้องนี้นะครับ
ฮันน่อไม่แอบนิดนึงนั่นน่ะ เอ้าเขาไปโวทางนี้ หัวแตก
ไอ้หัวแตก
เป็นไง
อุ้ย
First blood.
เขากลางหัวหน่อย นี่มีแอปด้วย
ติดคุก
7 ขวบเหมือนกัน
อ๋อเขาเด็กเขารอเลยเหรอ
โอเคครับพี่เพนว่าไง โอ้เขาว่าเร็วเหมือนกันนะเขาเล่นใน iPad เหมือนกันนะครับพี่เพนน่ะ
ไอแพดชนไอแพด
iPad ชน iPad นะครับ iPad เจอ iPad หน่อย
เขาสเนปอย่างเดียวเลยอะ
iPad เขาเท่ากับเตอร์เลย เตอร์ก็ snap ก็เหมือนกันแหละไม่ต่างกันหรอกไม่ต้องบ่น
นี
อ้าวหัว่แตกไปอีกแล้ว
เน็ตมันเล่นไม่ได้อะทุกคน ดูกำลังใจจากทีมเตอร์โอเคครับ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับพ่อสวัสดีทุกคนนะครับ ทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์น้องเพชรยิ้มหน่อยแล้ว เล่นตามสไตล์เราครับแพ้ชนะไม่เป็นไรครับ
พี่ไม่อยู่กำลังตั้งใจหรอก
โอเค
First blood.
ช่างหัวไม่ถูก
นู่นตรงนู้นดักเรารออยู่อันหน้าเห็นนะหน้าว่าวิ่งเอาไปทางนั้น เว้ย
อ้าวหัวแตกเหมือนกันนะครับเนี่ยเขาก็หัวแตกเหมือนกันนะครับโอ้โหไม่ธรรมดา
นี่
นี
แอคไว้ห่นึ่งทีแล้วกัน
กล้ามทองด้วยทำไมล่ะ
ไม่รู้เป็นอะไรครับ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ
First blood.
ตั้งใจเล่นไป
เอ้ยเขาก็คมอยู่นะ นี่คมได้ยังไง ดู คมหรือคมก็รู้เอา <laughs> อ๋ออยู่นี่ไง นี่ไงซองควงจริงด้วย เอาไว้ใช้ซองควงด้วย
เอากล้องเจอรีเสิร์ช
นี่ไงใช้ดีเสือ เฮ้ยเอาดูไม่ตาย
บุกหน่อยเตอร์บุกหน่อย
เมื่อกี้เกือบโดนหัว
โล่งแล้ว
ดูมาโดน
อันนี้ถือว่าสูสีสุดๆนะครับ อายุเท่ากัน iPad เหมือนกัน
แถมตัวอย่างเหมือนกัน
แต่ต่างที่เขาเป็นผู้หญิง <laughs> เขาก็โอ้ใช้ได้เนี่ยสเต็ปเนี่ย
เราเป็นมุก เฮ้ย
โอ้ยจูบไม่โดนนะครับ
ปั๊บ ต่อย มาดิมาดิใครอะใครอะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
First blood.
เขาน่าจะไม่ต่อยเลย อ๋อ
ปล่อย
ต่อยด้วยโอ้โห
First blood.
เราตายก่อนใช่ไหมหรือว่าเขาตายก่อน
ฮะ
อ๋อเราตายเหรอ
ตายเลือดเหลือดีกว่า
ว่า จะได้แจ้งเตือนว่าแบบฟิลเตอร์มาแล้ว
โอเคเยี่ยมเยี่ยม
มากระโดดป่าเมื่อกี้อย่างเท่
ตอนนี้เรา1-1กับ Painting Gaming นะครับ
ชนกับ Filter Gaming ชื่อใครมันเข้ากว่ากัน
อายุ7 ขวบเหมือนกัน
ต่างกันแค่ผู้
iPad เหมือนกัน
แต่ต่างแค่เราเป็นผู้หญิงเขาเป็นผู้ชายเอ้ยไม่ใช่เขาเป็นผู้หญิงเราเป็นผู้ชายไม่ใช่เขาเราเป็น ปั๊บ
ไม่โดนนะครับ ขอบคุณพี่ ซาเมลครับ18ดาวครับขอบคุณพี่ซาเมล18ดาวครับ
แฮมิวฮาจิยุโซเซน18สตาร์มาใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณไม่สวัสดี
ขอบคุณ <laughs> ขอบคุณ30 ดาวด้วยนะครับ
18ดาวครับพี่ซาเมล
ขอบคุณพี่ซาเมล18 ดาวนะครับ
ไม่โดนนะครับระยะจูบไม่โดน ไม่เข้า
นี่ระยะจูบ
First blood.
หัวแตกครับ
ระยะจูบเดี๋ยวเมื่อกี้ระยะจูบ
เขาบอกว่าคนยิงกันมักจะยิงได้สุดท้าย ก็
First blood.
พี่มาร์คช่วยด้วย
แอคไปหนึ่งทีเอ้ยคนเริ่มหมด
เตอร์เตอร์เก่งนี่เจอเตอสาวอ่ะ
เป็นไง
โดนยิงหัวแตกเลย
Blood.
สวัสดีทุกคนนะครับเมื่อวานเฟซล่มใช่ครับใช่ครับ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ
กลางโคเนอร์แล้วมีเต้นด้วย
First blood.
เป็นไงเต้นเอาไว้
มาเดี๋ยวกระโดดป่าให้ดู กระโดดป่าไปเป็นไง
ไม่โดนนะครับ
กระโดดป่าไปหนึ่งที เป็นไง
หัวแตก
First blood.
นี่ไงบอกแล้วเขากระโดดป่าผมกระโดดตาม
First blood.
เฮ้ยออกมาออกมาอย่าไปอยู่ข้างในดินั่นไงออกมาแล้ว เขาเป็นผู้หญิงแต่เราก็ประมาทไม่ได้ครับเราเล่นอะไรเราประมาทไม่ได้มา สมมติมันเป็น1 ต่อ 4ใช่ไหมเราประมาทไม่ได้เลยขนาดวันนั้นผมเล่นสไนคู่เห็นนั่นประมาทมีแค่3 คนผมไม่ใช่คนเดียวผมไม่สไนด้วย เขาประมาทเขาวิ่งมาชาร์จหมดก็แตกลงไปหมดเลยไง เราเล่นอะไรเรากับประมาทไม่ได้ แต่ผมประมาทได้ โอ้ยจะตาย โอ้ยเอาติดช่วยโวก่อนอย่างนั้นแหละ เอ้ย หัวแต ก
หัวแตกไปอีกครับ
Blood.
วันนี้ stream มาสักแป๊บหนึ่ง27 คน <laughs> เราต้องสะสมใหม่เลยทุกคนเฟซไม่แจ้งเตือนอ่ะ เพิ่งมาดูสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ
First blood.
มาดูเพนแล้วไปอ่านหนังสือแล้วพรุ่งนี้โอเคครับ
ใช่พรุ่งนี้หนูก็สอบ มาดูเขาเล่นไปก่อน ดูเขาเล่นไหม
เริ่มไหม
มาดิ มาดิ Filter Gaming ไงไม่เคยแพ้ใคร
นี่เขาขึ้นช่องฟิลเตอร์ด้วย เตอร์บุกเลย
เป็นไง
First blood.
เริ่มเกมกระโดดปาดหัวไปมาดูหน่อยเลยนะ
First blood.
สู้ๆนะโอเคอ่ะทุกคนน้องเพนแทนนะครับ27นะครับ โอเคครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับมันไม่ขึ้นแจ้งเตือนใช่ครับมาจากเกอร์นะครับเกมใหญ่เอ้ยโอเคโอเคนะครับน้องเพนถือว่าแพ้นะครับโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับต้องไปฝึกใหม่ละเพน นะ อ่ะทุกคนน้องเพนแพ้นะครับ27